วีลคั่มแบ็กเอเวอร์วันทูอนาเธอร์เอ็กซิทติ้งรีวิวทูเดย์เวิร์ดได้วิ่งดิฟอินทูเดอะอลนิวสองพันยี่สิบหกฮอนด้าซีอาร์วีเอโมเดลที่คงต่อเนื่องทูพุชบุนเดอรี่อินดิไซเทคโนโลยีแอนด์เอฟฟิเชนซีฮอนด้าแฮสออเวอร์โพสิชันเน็ตเดอะซีอาร์วีเอสเอเวอร์ซอร์ทายเอสยูบีเพอร์เฟกต์ฟอร์แฟมิลี่สิตี้ไดรฟ์วิ่งแอนด์ลองดิสแตนต์แอดเวนเจอร์แอนด์เดอะสองพันยี่สิบหกเอดิชันเอเลเวทที่รีโพเทชันวิทเอรีเฟรชดีไซน์เอ and A Performance p a c package t h a ด b l l n n s Practicality with Modern Driving Pleasure Let's explore what makes this SUV stand out in one of the most competitive segments on the market. From the exterior, the 2026 Honda CR-V e m b r a c e s A more dynamic and sculpted profile. The front fascia is sharper with slimmer LED headlights, a wider gloss black grille, and aerodynamic l i d e s that spread across the hood for a commanding road presence. เดอะเรียลิสอีควอไลซ์สไตรกิ้งวิสเลกเกอร์เล็ทเทอไลท์และเอสปอร์ตี่บัมเปอร์ดีไซน์ได้เก็บเดอะเอสยูวีเอมอลอัพสเกลและคอนฟิดเอนท์ลุคฮอนด้าแฮสเปลฟ้าเดอะบอดดี้โปรปชั่นแมคคิ่งอีสไลลี่ลองเกอร์แอนด์ไวเดอร์วิช not only improve สแตนด์บัต also translate into more cabin space inside เดอะอะลลอยวีลคัมในมัลติเพิลดีไซน์ branching up to ยี่สิบอินเชสแอนด์ depending on the trim you choose คุณจะเห็นสับเปลี่ยนโครมหรือแบล็คเอาท์เอ็กเซนด์ที่แคตเตอร์ทูโบรถพรีเมียมและสปอร์ตตี้ทัสโอเวอรัลล์เดอะซีอาร์วีอีส์อินสแตนต์ลี่รีคอร์นนิซาเบิลบัดลุคโบลเดอร์และโมดิฟายแดนเอฟเวอร์บีฟอร์สเต็ปอินไซด์และยูฟายเด็ดฮอนด้าแฮสตูลี่เอเลเวเต็ดเดอะอินเทอร์เนียลเอ็กเพียร์เรนต์เดอะเคบินฟิลล์แอรีแอนด์พรีเมียมตั้งทูเอเพนนิรามิกซอนรูฟซอฟท์ทัชแมทเทอเรียลแอนด์แอมเบียนท์เลดไลทิงดักเซฟเดอะมูด์ฟอร์เอฟ เฟเจอริง A และดิจิตอลอินสต루เมนต์คลัสเตอร์แอนด์เอเซนทรัลทัสสกรีนที่ซีมเลสตี้อินเตเกรตวิดแอปเปิลคาร์เพลย์แอนดรอยด์ออโต้แอนด์ฮอนด้าเลตทสคอนเน็กติฟเซอร์วิสเซสไทร์เออร์ทรีมอีเวนต์ออฟเฟอร์ A-head อัพเดทส์เพลย์ไวไฟชาร์จิ่งแอนด์เอพรีเมียมเซอร์ราล์ซาวด์สิสต์เอมฟอร์แอนด์อิมเมอร์ซีฟเอ็กซ์เพียร์เรียนเดอะฟรอนต์ซีด์อาร์ดีไซด์สำหรับดิสแตนต์คอมฟอร์ดวิดเฮดติงเวนติเลชันแอนด์เมโมรีฟังชั่นเอ วายเดอร์เรียสีพร้อมวายอัมเบลลีครูมแอนด์รีไฟนิงคาปาบิลิตี้คาร์โก้สเปซรีเมนวันออฟเดอะซีอาร์สตรองเตสทอยด์อีซิลี่แอร์คอมโมเดตติ้งแฟมิลี่ลูกัดออร์อัลโด่เกียร์วิดสมาร์ทโฟลดิ้งเรียร์ซีดที่ขยายเดอะโหลดดิ้งแอเรียเฟิร์สเตอร์เว้นอิดคัมทูเพอร์ฟอร์แมนเดอร์สองพันยี่สิบหกฮอนด้าซีอาร์วีออฟเฟอร์เอบาลานซ์มิกซ์ออฟเอฟฟิเชนซี่แอนด์คาปาบิลิตี้อันเดอร์เดอะฮูด U-5 option ranging from a turbocharged 1.5L i t e r Engine producing a round 1 9 0 horsepower to a r e hybrid powertrain that combines a 2.0L i t e r e น g i n e with electric motor for improved fuel efficiency and extra torque for those seeking eco-friendly o p t i o n Honda c o n t i n u e to expand its hybrid lineup, making the CR-V one of the most fuel-efficient SUVs in its class. All-wheel drive is available, ensuring confidence in various road conditions. and the r i g h t quality has been tough for both comfort and handling precision. w h e t h อ r y o ยู่ใน g i t i n g city, street or heading out on a weekend road trip the CRV offer a smooth and dependable ride as for pricing the 2,026 honda CRV is expected to start at around $30,000 for the base model with higher trim and the hybrid version reaching closer to $42,000 depending on option this position is competitively against rival like the Toyota RAV c นิสสันโรบส์แอนฮอนดทักษัน Why offering Honda Signature reliability and resale value So the 2026 Honda CR-V is m o r e t h a n just a n update It's a statement from Honda that they are committed to innovation, comfort, and practicality With its stylish exterior, luxurious interior, efficient yet capable performance, and reasonable pricing, it remains a top contender in the SUV world. If you're considering a new family SUV that blends everyday usability with modern design, the new CR-V deserves a spot at the top of your list.